Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, and my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Mobile Suit ห้า ดาวนะที่มีชื่อว่า Gundam GP ศูนย์ สาม Stamen บวก Weapon System นะครับ Mobile Suit ห้า ดาวตัวนี้นะครับผมเป็นประเภทป้องกันนั่นเองนะที่ยืนอยู่แนวหลังนั่นเองนะครับผมอันนี้เขาจับมาเป็น Mobile Suit แล้วนะครับผมก่อนหน้านี้คือเขาออกมาเป็น เอ็ม เอ นะครับอ่ะ Mobile Suit ตัวนี้เป็น Mobile Suit ประเภทสาย Lethal ด้วยนะครับผมความถนัดภูมิประเทศนะก็คือบนอวกาศนะครับจะได้รับโบนัสนะส่วนพื้นดินเนี่ยลงได้นะครับน้ำก็สูญเสียค่า status นั่นเองครับ เรามาดูค่า status ของเจ้า Stamen กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอช พี นะจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับโจมตี beam เก้าร้อยโจมตีวัตถุเจ็ดร้อยป้องกัน beam สองพัน นะครับป้องกันวัตถุ หนึ่งพันเก้าร้อย Critical Damage อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับแม่นยำ สองร้อยสี่สิบ หลบหลีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และว่องไว สามร้อยสิบ นะครับผมฟื้นฟู เอ็น อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก นั่นเองครับจากค่า status นี้นะครับผมแล้วก็บวกกับว่าเขาเป็นสายป้องกันอยู่แล้วด้วยนะอันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าหนามากนะครับผมเออ สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ในเรื่องของ เอช พี ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับผมตัวนี้ผมก็แอบได้ระดับหกดาวมาแล้วด้วยนะครับผมอ่าสายป้องกันตัวนี้นะครับเขาจะใช้ skill ในการควบคู่กับค่า status ของเขาด้วยนะครับผมส่วนเรื่องของการฟื้นฟู เอ็น นะครับผมจากการใช้งานมาแล้วเนี่ยฟื้นฟู เอ็น อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งนั้นนะครับ มาดู skill แรกกันนะครับผม skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับมีชื่อว่าขับเคลื่อน Ion Drive นะครับขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการอัพค่าป้องกันลำแสง beam ในรูปแบบ chain นะครับอัพค่าป้องกันธาตุวัตถุในรูปแบบ chain ด้วยนะครับผมค่าตั้งต้นเนี่ยเขาจะยัดมาให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็จะไปต่ออีกหนึ่งหน่วยต่อหนึ่ง chain นะต่อมานะครับผมมีการติดสถานะบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสง beam บล็อกศูนย์ความเสียหายธาตุวัตถุด้วยนะครับผมอัตราในการบล็อกนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านแต้มนั่นเองนะครับถ้าหากว่า damage ทำไม่ถึงหนึ่งล้านนี่ก็คือเป็นศูนย์ทันทีนะครับผมต่อมานะจะมีการติดสถานะกำแพงเหล็กให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยนะครับผมระยะเวลาของกำแพงเหล็กเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบวินั่นเองนะครับแล้วก็ติดสถานะ barrier คุ้มครองให้ด้วยนะ เอช พี ของ barrier นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน หน่วยนะครับแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ สามพัน นั่นเองนะครับผมส่วนตัวเองนะมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนะครับจำนวนในการฟื้นฟูจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับผมแล้วก็มีการสร้างความต้านทานกับดักให้กับตัวเองด้วยนะการสร้างความต้านทานนะครับผมก็จะติดให้อยู่ที่ สิบสอง วิด้วยกันครับ ต่อมาสกิลธรรมดาที่สองนะครับผมมีชื่อว่า I Feel and ยิงสกัดกั้นนะครับ พรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการอัพการหลบหลีกแบบ chain ให้นะครับผมค่าตั้งต้นเลยนะก็จะอยู่ที่ห้าร้อยหน่วยนะครับแล้วก็จะไปต่ออีกสิบหน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับมีการติดสถานะ super armor ให้กับพรรคพวกด้วยนะครับผมอันนี้เป็นระยะเวลาสามสิบวินะแล้วก็ติดสถานะร่างแยกนะครับจำนวนของร่างแยกนะครับผมก็จะอยู่ที่ห้าสิบครั้งนั่นเองนะมีการลดความเสียหายของลำแสงบีมนะครับแล้วก็ลดความเสียหายของธาตุวัตถุให้ด้วยนะอัตราในการลดนะครับผมก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับมีการติดสถานะกำแพงเหล็กให้กับทีมด้วยนะครับผมเป็นระยะเวลาสามสิบวิเหมือนกันนะแล้วก็ติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับ เอช พี ความทนทานของ barrier จะอยู่ที่หนึ่งล้านแต้มนะครับแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ ห้าพัน หน่วยนั่นเองนะ มีการติดสถานะฝ่าวิกฤตป้องกันให้กับทีมด้วยนะอัตราในการลดความเสียหายของฝ่าวิกฤตป้องกันจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับ มีการก่อสภาวะลุกไหม้ให้กับทีมด้วยนะความเสียหายจากการเผาไหม้นะครับผมก็จะอยู่ที่สองร้อยหน่วยนะครับผมแล้วก็จะเผาอยู่ที่สามสิบครั้งต่อหนึ่งวินะครับมีการก่อสภาวะระเบิดให้กับทีมด้วยนะอัตราความเสียหายของระเบิดนะครับจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบันนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาของระเบิดเนี่ยเขาจะติดไว้อยู่ที่ห้าสิบครั้งนั่นเองครับส่วนตัวเองนะครับจะมีการสร้างความต้านทานกับดักให้นะครับผมอันนี้ก็จะต้านทานกับดักอยู่ที่สามสิบวิเหมือนกันนะมีการติดสถานะสู้หลังชนฝาไม่สนสภาวะลดค่าพลังให้กับตัวเองด้วยนะครับส่วนพื้นที่ศัตรูจะมีการติดสถานะกับดักอยู่สองตัวด้วยกันนะหนึ่งคือกับดักโจมตีบีมนะครับสองจะเป็นกับดักโจมตีธาตุวัตถุนั่นเองนะเรื่องของกับดักโจมตีบีมนะครับผมจะโดนดาวพลังโจมตีลำแสงบีมในรูปแบบ chain นะครับส่วนกับดักโจมตีวัตถุก็จะดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุในรูปแบบ chain ใส่นะค่าตั้งต้นของการดาวนะครับผมก็จะอยู่ที่ ห้าพัน หน่วยนะครับแล้วก็จะไปต่ออีกสิบหน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องของกับดักนะก็จะติดไว้อย่างละสามสิบครั้งต่อชนิดนะครับผม ต่อมานะครับผมสกิลธรรมดาที่สามนะมีชื่อว่า Micro Missile นะครับโจมตีหลายขั้นนะโจมตีทุกตัวนะครับผมธาตุวัตถุโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะโจมตีตรงตัวโจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะดาวพลังโจมตีลำแสงบีมในรูปแบบ chain และก็ดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะครับอัตราในการดาวนะครับผมก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน หน่วยนะครับผมแล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับผมถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการดาวความเสียหาย critical แบบ chain นะ ค่าตั้งต้นของการดาว critical นะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อย หน่วย และจะไปต่ออีก ห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับผม มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะมอบสภาวะเสียงรบกวนให้นะ สถานะของเสียงรบกวนนะครับ ก็จะติดใส่ฝั่งตรงข้ามอยู่ ห้าสิบ ครั้งด้วยกันนะครับ มีการทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีทะลวงป้องกันครับผม พรรคพวกทั้งหมดจะมีการลดความเสียหายของลำแสงบีม ลดความเสียหายของธาตุวัตถุด้วยนะครับ อัตราในการลดนะ ตรงนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีสถานะป้องกัน critical แล้วก็ติดสถานะ barrier คุ้มครองให้ เอช พี ความทนทานของ barrier จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแต้มนะครับ แล้ว damage ที่จะเข้าก็คือ ห้าพัน หน่วยนั่นเองนะ ติดสถานะกัดให้กับพรรคพวกทั้งหมดด้วยนะครับผม เอช พี ความทนทานของกัดจะอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ มีการล้างตัวตายตัวแทนให้กับทีมด้วยครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่สี่นะครับผม มีชื่อว่า Folding Bazooka นะครับ โจมตีทุกตัว ธาตุวัตถุ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะ ความเสียหายของ chain ก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ โจมตีตรงตัว โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะมอบสภาวะเสียงรบกวนใส่นะ ผลกระทบของเสียงรบกวนนะครับผมก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ครั้งนั่นเองนะครับ มีการทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีทะลวงป้องกันนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะที่จะล้างอัพพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain ล้างอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain แล้วก็ล้างอัพความเสียหาย critical แบบ chain ออกไปให้นะ พรรคพวกทั้งหมดนะครับ มีการติดสถานะอัพการหลบหลีกแบบ chain นะ ค่าตั้งต้นเนี่ยก็จะมาให้อยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยนะครับ แล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองครับ มีการติดสถานะกำแพงเหล็กให้กับพรรคพวกด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นระยะเวลา สิบสอง วิด้วยกันนะครับผม ล้างดาวค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain และล้างดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ออกไปให้กับทีมด้วยนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการรักษาสภาวะผิดปกติครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับผม มีชื่อว่า Mega Beam Cannon นะครับ โจมตีทุกตัว ลำแสงบีมติดชะงัก โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain โจมตีตรงตัว โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะดาวพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain ดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ค่าตั้งต้นในการดาวนะครับผม อันนี้ก็จะติดให้อยู่ที่ ห้าพัน หน่วยนะครับ แล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับผม มีการดาวความเสียหาย critical แบบ chain ด้วยนะ ค่าตั้งต้นของการดาว critical จะอยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยนะครับผม และก็จะลดไปอีก ห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะ มีการมอบสภาวะเสียงรบกวนนะครับจำนวนในการโดนเสียงรบกวนก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ครั้งเช่นเดียวกันนะครับผม มีการทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีทะลวงป้องกันนะครับ ส่วนพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการอัพการหลบหลีกในรูปแบบ chain ค่าตั้งต้นนะครับผมจะอัพให้อยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยนะ แล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับ ติดสถานะร่างแยกให้ด้วยนะ ก็จะมีการแจกร่างแยกนะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบ ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ มีการป้องกันความเสียหายจากลำแสงบีม แล้วก็ป้องกันความเสียหายจากธาตุวัตถุให้ด้วย อัตราในการป้องกันนะครับผมอันนี้ก็จะป้องกันให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มีการติดสถานะกำแพงเหล็กนะครับผม อันนี้จะมีระยะเวลาให้อยู่ที่ สิบหก วินั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายติดสถานะ barrier คุ้มครองด้วยนะ เอช พี ของ barrier นะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน หน่วยนะครับ damage ที่จะเข้าก็คือ ห้าพัน นั่นเองครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นท่าไม้ตาย Lethal นะครับ มีชื่อว่ากระหน่ำยิงนะ เงื่อนไขในการใช้งานนะครับผมก็คือเกมเนี่ยจะต้องดำเนินไปอยู่ที่ สี่สิบห้า วินะครับ skill นี้จึงจะทำงานนะ โจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับผม โจมตีทุกตัวนะ ลำแสงบีมบวกธาตุวัตถุนะครับ ติดชะงัก โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีแบบ critical ด้วย แล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โจมตีแบบ chain ความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ และมี chain burn ด้วยนะ chain burn เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม มีการโจมตีทะลวงป้องกันด้วย โจมตีตรงตัว โจมตีทะลุ barrier คุ้มครองนะครับ มีการมอบสถานะกำแพงเหล็กความเสียหายจาก skill ให้นะ แล้วก็รักษาสภาวะผิดปกติให้กับฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม ส่วนตัวเองนะจะมีการอัพพลังโจมตีลำแสงบีมในรูปแบบ chain นะครับผม ค่าตั้งต้นเนี่ยจะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน หน่วยนะ แล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับ มีการล้างดาวพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain แล้วก็รักษาสภาวะผิดปกติให้กับตัวเองด้วยครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Gundam GP ศูนย์ สาม Stamen บวก Weapon System ตัวนี้นะครับ เป็นสายป้องกันที่บอกได้เลยว่า skill มันแจกเยอะมากนะครับ แจกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะ แล้วก็เป็นในทิศทางเรื่องของการป้องกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอัพพลังนะครับ เอ่อ อัพป้องกันในรูปแบบ chain นะ อัพการหลบหลีกนะครับ แจกร่างแยกทำให้เสียงรบกวนฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม อันนี้คือแบบ อืม เป็นแนวป้องกันที่แบบว่าเต็มที่จริงๆนะครับผม เออ เต็มสูบเลยนะ ส่วนถ้าไม่ตายธรรมดานะครับผม อันนี้ก็มีการเล่นสถานะป้องกันให้กับทีมด้วยนะครับ แล้วก็มีการแจกกำแพงเหล็กด้วยนะ อีกข้อดีของเขานะครับผมจุดขายของเขาอีกข้อหนึ่งเลยก็คือสกิลขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมอันนี้แจกบล็อกศูนย์ความเสียหายที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของสกิลธรรมดาที่สองนะที่มีการแจกสถานะ super armor ให้กับทั้งทีมนะครับผมเป็นระยะเวลา สามสิบ วินั่นเองนะและในส่วนของสกิลธรรมดานะครับผมมีการป้องกัน critical ด้วยนะครับผมเอออันนี้ป้องกัน critical ให้กับทีมด้วยนะแล้วก็สกิลธรรมดาที่สี่เนี่ยติดสถานะกำแพงเหล็กให้กับทีมด้วยนั่นเองนะครับในเรื่องของท่าไม้ตาย Lethal นะครับผมผู้เล่นส่วนใหญ่นี่ชอบใช้กันมากเลยนะท่าไม้ตาย Lethal ของ จี พี ศูนย์ สาม ตัวนี้นะครับเหตุผลเลยนะก็คือว่ามันเป็นการโจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับแล้ว damage สุดท้ายน่ะมันแรงที่สุดนะครับผมแล้วการโจมตีนี้นะมันจะเป็นลำแสง beam บวกธาตุวัตถุด้วยนะครับซึ่งมันจะรวมค่า status ทั้งสองชนิดใส่เข้าไปนะก็คือลำแสง beam แล้วก็ธาตุวัตถุนะครับการโจมตีนี้เป็นโจมตี critical อีกต่างหากนะครับผมเออที่สำคัญเลยนะก็คือโจมตี chain ด้วยแล้วก็ chain burn ด้วยความแรงของ chain burn จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการโจมตีทะลวงป้องกันอีกต่างหากนะซึ่งท่านี้โจมตีเข้าไปนะครับผมมันจะไปโดนยานแม่ด้วยนะเออแล้วมันมีสถานะทำให้ยานแม่นะครับผมติดสถานะกำแพงเหล็กวงเล็บความเสียหายจาก skill นะครับนั่นหมายความว่ายานแม่มีโอกาสโดนอย่างสูงนะ barrier คุ้มครองก็ทะลุนะครับผมสิ่งที่จะช่วยยานแม่ออกจากเป้าหมายตัวนี้นะก็คือเรื่องของการบล็อกศูนย์ความเสียหายนะครับแล้วก็สถานะกัดนั่นเองนะอ่าก็จะมีอยู่สองอย่างนี้นะครับผมที่จะสามารถป้องกันไอ้เจ้า จี พี ศูนย์ สาม ได้นะครับในเรื่องของท่าไม้ตาย Lethal ก็อย่างที่บอกไปว่าคนเขานิยมใช้ จี พี ศูนย์ สาม ทำลายยานแม่นะครับผมเออแบบตรงๆเลยนะตัวนี้จึงได้รับการนิยมนะครับผมในอันดับ arena ณเวลาที่ผมทำคลิปอยู่นะครับในหัวข้อแพลตินัมเนี่ยเจ้า Gundam จี พี ศูนย์ สาม มันติดนิยมในการใช้อยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้ผมขอแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับควรที่จะเอา เอ็ม เอ ตัวที่มีการแจกเคาน์เตอร์หลบหลีกนะใส่เข้าไปในทีมด้วยนะครับผมเล่น combo กับตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะอร่อยมากๆนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าคุณได้ตัวนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคุณได้ mobile suit สายป้องกันที่มีการป้องกันเต็มสูบเลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ตาย Lethal เขาก็สามารถล้มยานแม่ได้ด้วยนั่นเองนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ